ทุกคน คนยิงหมูป่า เลือดเต็มเลย เลยทุกคน นี่ทุกคนได้ลาบแรงเลยเด้ทุกคน เอา กราบทักทายสบายดียามแรงๆนะทุกคน วันนี้ก็สิไปจอบเม่นคือเก่าทุกคนนี่ วันนี้นี่สิไป แต่หัวแรงแน่ทุกคนเมื่อคืนนี้ดึกโพดนะเม่นย่านนั่น มันอ้อละ ไปเมื่อคืนนี้นะ วันนี้เราสิไปแต่หัวแรงๆเนี่ยทุกคน หลายๆคนก็คือว่าบนอนบ้านลาแต่เลยทุกคนบรรยากาศมันมีหน้าตะมีเป็นตะนอนทุกคน เบิ่งก็ มุงเก่า แต่ละหลังก็เป็นแบบอิซูอิมซิมนี่นะเฮาก็เลยบ่นอนทุกคนเฮาก็เลยเลือกที่จะลงไปนอนอยู่โฮย มีมีแมนย่านนี่ทุกคนนะ แบบมันมันมีจะนอนซื้อมาหลายเทื่อแล้วก็นอนอยู่นี่เฮาก็เลยบ่นอนนะ วันนี้สิไปหาการก่อนทุกคน การเมืองเม็นนะ จากมันละเข้าหรือบ่ได้มีนะ บางทุกคนหมูบางหลายโตขนาดนะ บางบางตัวใหญ่เลยทุกคน ปลาตัวบางนะ หลายโตขนาดเลยยืดห่วงห่วง มันกินมาคอม บางกินมาคอม หาวิธียิงก่อนทุกคน เจอนนานนานมานี่ทุกคนหลายตัวได้บางนะ เป็นบางขาวนะบางเมานะทุกคน โอ้ แต่ในฮอดบอลนั้นจอบเม่นใช่ไหมทุกคนเห็นบ้างบ้างกินมาค้อม เสียงชอดที่จอดซีดแกบ้างน้อยบ้างแล้วก็มี เสียงคอขี้คอขี้ทุกคน จะมัน จะมันโตยังไงทุกคน เสียงชอดชอดชอดอยู่ตัวเม่นหมดทุกคน เสียงยางชอดชอดนี่ ไปละไปละ คน เมื่อกี้นี่คนยิงหมูป่าทุกคน อ๋อตัว มุงนี้เลยทุกคน เต้นกระลุกกระลุมาคอยยิงนะ โอ้ตัวทุกคน เลือดนี่ เลือดใหญ่เลยทุกคน คอยยิงหมูป่า เลือดเต็มเลย อ๋อทุกคน คอยคิดว่าเมนทุกคน ยางโจจอดจอดมาปลาโลโกกออกมาเป็นหมู หมูพายทุกคนตัวบังใหญ่นะนี่ห้อยมันยันนี่ทุกคน ฮะตัวนี่เลือดนี่ทุกคน เลือดนี่นะ พอตัว พี่พี่นี่นะ เลือดเต็มมือไม้เลย มันเลนไปลงไปตามทางเลยทุกคนในตามทางน้อยตัวนี้นะ ห้อย ห้อยมันเต้นนี่ทุกคนนี่นี่นี่มันดิน มันดินแน่นะทุกคนผมจะเห็นห้อยไปไหนนะ ห้อย ห้อยมันนี่นะ ที่แรก ที่แรกค่อยคิดว่ามันเป็นตัวเม่น มันนั่นยางควักควักทุกคนบ่ได้เสียงดังเด้มันจอบมันแบบมัน สงสัยมันนั่นได้รหัสค่อยทุกคน มันจะเข้าไปกินมันเขานะ ค่อยท่านในฮอตโซนมันที่จะไปจอบเม่นใช่เต้นจอดจะจอดมา อ๋อตัว เดี๋ยวสีน้ำมันก็ทุกคนน้ำเลือดมันก็นะ เลือดมันกล้ามทุกคน นี่เลือดมันนี่นะติดตามเบอร์ไม้นี่ มีเห็นเลือดทุกคน เลือดมีทุกคนนะ โอ้ย ห้อยมันมีเห็ดเลยทุกคน โอ้ยยางตามทางเลยทุกคนหมูนะ สัตว์เลยทุกคน เลือดมันนี่ โอ้ย นี่ห้อยมันนี่นะ เดี๋ยวคอยนั่งไปก่อนบกล้าทุกคนหมูใหญ่นะมันเฮายุบซะแล้วชาติเลยทุกคน เลือดมันนี่ทุกคนถือคอยยิ่งนี่กระโสมขามันทุกคน มันนั่น แบบมันแหลนทุกคน แหลนแล้วนะค่อยแน่นี่แน่รัดหน้านะแต่มันวิททุกคนมันวิทมันดองมันดองกระโจนขึ้นมาเลยเห็นแต่ก้น คนละยิ่งมงขาหลังมันทุกคนเลย เกือบสามซอกผมเลยทุกคนเลยเบิ่งห้อยมันนี่นะ นี่ เลือดนี่ทุกคน อ๋อ ปลาจะพันเลยทุกคน พงคือปลาจะพันทั้งนั้นเลย นี่ นี่เลือดนี่ หกก็ได้ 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 เฮานี่ทุกคนหมูนี่ ปอตัว ปลาจะพันหกก็ได้ทุกคน ทุกคนเลย โปรจักลายน้ำเลยทุกคนเฮายุบปลาจะพันนะ ยุบตัวนี้นี่หกกว่าหมู่นะอยู่แถวนี้นะ เฮาก็บ่กล้าเฮาเลยทุกคนเลย สิไปจอบเมนก่อนทุกคนวันนี้นะ โอ้ยเสียดายแห้งทุกคนเลย หมูป่าหมูพายนะมาตัวเดียว ตัวเฮาเห็นห้อยมันเฮากินมันนี่มาหลายตัวทุกคน บ้าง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 ทุกคน โอ้ บ้าง ระหว่างทางมานี่เราได้ยิงบ้างทุกคนนะเรียบร้อยนะบ้างขาวบ้างตัวใหญ่เด้อ บ้างบ้างหลายตัวเลยทุกคน โอ้ นี่ทุกคนได้ลาบแรงเลยเด้ทุกคน บ้างเมาบ้างขาวนี่ตัวง่ายเด้นะ มาแล้วมาแล้วทุกคนตัวแรกนะ เต้นออกมาพี่หมูทุกคนเต้นออกมาพี่ละซอดพี่ละ ซอดพี่ละหมูนะ นี่ห้อยมันนี่นะทุกคน มาเมืองนี้นะเห็นห้อยแล้ว โอ้มันดูดตัวนี้เท่าเริ่มมือแล้วทุกคน นี่โดมมันดูดนี่ทุกคนโดมดูดหากินนี่นะ เอาปลาจะพันตัวนี้ทุกคน เอาทุกคน คอยกับยานำแล้วทุกคนนี่ คอยมาลาดเบิ่งทางน้อยตัวนี้เนี่ยทางตัวนี้นี่มันห้ามละหมูนี่ห้ามอยู่นี่นะ ห้อยดิมันมาดูแถวนี้ตะเว้นนี่นะห้อยมันนี่ ดิห้อยมันห้ามนี่นะห้อย ดินะมันห้ามอยู่นี่ทุกคนหมูนี่ หมูประมาณนั้นสองโซ่ปลายทุกคนนี่มีฮอดสามดอก ดิมันออกมาแต่ป่าจะพันตัวค่อยเอ็นนำนะนะค่อยนำมาแล้วค่อยคิดว่ามันจีมาตายอยู่แถวนี้ แต่ว่ามาแล้วผัดกายเฮาอุ้มตัวนี้ทุกคนเฮาป้าจะพันตัวนี้นะ นี่ทุกคน หมูตัวเมื่อกี้นี่มันขึ้นไปแต่พี่เลยนะ ปอโต๊ะแม่โบกใหม่ๆอยู่นะคันแม่นค่อยมาจอมมือสะมือคำๆนี่นะเรียบร้อยเลยทุกคน มันขึ้นมาแต่กลิ่นมันเขาเจ้า ขึ้นมาแล้วมันมาแม่โบกนี่แล้วก็ขึ้นไปพู โอ้ขามันกลับเนี่ยทุกคนเลย แต่ว่ามันคือบ่เห็นหลายโต นี่ทุกคนแม่โบกใหม่ๆอยู่ มันขึ้นมาแล้วทุกคนหมูนี่มันอ้อแล้วมันเฮาตอนนั้น สำคัญผู้ ห้อยแค่นี้ป๊อต ตอนนี้ก็มาเอาศูนย์มันแล้ว เดี๋ยวสิหมดคมหมดคมกักฟังก่อนทุกคนว่ามันเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย เอามานั่งอยู่สวนมันมันนี่นะ กินแต่ว่ากินเก่าเลยนะ เดี๋ยวสิหมด คมแล้วก็นั่งเบิ่งดู ว่ามันสิเข้ามาบ่แม่นนะ หมูป่านี่มัน เข้ามากินแต่หมูเว้นนี่หมูป่านี่ทุกคนเอามากลางเว้นเลยนะ ห้อยเขามากินทำ คืนนี้ทุกคนเลย วันนี้ไม่เห็นเขามาเลยนะ เมื่อคืนนี้นะ หลังจากค่อยมืดแล้วนะมันห้าวไม้เลยทุกคน เห็นบอกมันกินมาซิลี่ห้าวนี่ นี่แถวนี้แฮนแฮนดักมาซิลี่ห้าวจนหมดนะ นี่กับกับกาบอยู่นะแถวนั้นนะ เปิดมาซิลี่ห้าวทุกคน หักลงนะ หักลำต้นมัน โอ้ยังยังอยู่ยังเช้ามากินนี่ทุกคน มันห้าวดึกเลยทุกคนเลยคอยเยาะมันนะเยาะมันเมื่อคืนนี้มันก็เลยห้าวดึกแล้ววันนี้ วันนี้เขาก็สีไป ย่าแล้วทุกคนเลยการเม็ดนะมันบ่เห็นนะมันบ่เข้านะ เดี๋ยวสิกลับขึ้นไปดอนหาพวกหมูนี่อีกคนทุกคน ว่ามันข้ามทางง่ายแล้วบ่นะ ห้อยหมูนะห้ามแล้วนะห้ามขึ้นมาพี่นี่ มันยันขึ้นตะฝั่งนี้นะ นะ ทุกคน นี่ โอ้ยข้ามขึ้นไปพูทุกคน ไปพุ่งนะ ลงมาพี่นะเอามาลัดอยู่ โหยพุ่งนี้ทุกคนมันขึ้นปลายมันละ นี่ห้อยมันลงมาอยู่นี่นะ รอดมาเมื่อคืนนี้นะ อ๋อต๊อก นี่ เกาไม้เกาไม้เลยมาดูแถวนี้นะ อ๋อต๊อก เดี๋ยว เด็ดเอา ยอดส้มติ้วมากินกับอันลาบบ้างทุกคนเลยเฮาท่านได้กินข้าวแรงเนี่ยเอ้า ว่าสิเด็ดเป็นหื้นมันเงาทุกคนมันก็พ่อพร้อมแล้วนี่ นี่ยอดส้มติ้วทุกคนเลย เอามือกลับลาบนะลาบบ้างเขาได้บ้างตัวหนึ่งนะ โอ้ไปเลยไปกลับลาบหมูป่าไปเลยทุกคนเลย มือกลับลาบบ้างนะ วาสนาทุกคนเอ้ย วาสนาบ่ได้กินหมู ขั้นตัวน้อยนะตายทุกคนเลยขั้นตัวน้อยนะ อันนี้นะมันนั่นตัวใหญ่นะมันทื่อกระทือขามันกระทือแถวท้องนะ ค่อยว่าต้องต้องนอนแหละทุกคนเลยต้องล้มแหละอันนี้มีล้มทุกคนเลย เต้นไปสื่อนะ แม่โอ้ย เฮ้ย แต่ยานทุกคนเลย ตาเลยเฮ้ย กับแกเป็นตาย้านแห้งทุกคนเลย ตูบแต่ละตูบกับควางเคได้ทุกคนเลยบ่มีคนอยู่นะตูบตัวนี้แห้งกระเต็กสองปีแล้วทุกคน เขาเจ้าบ่ได้มาอยู่นะ นี่ พวกนี้ก็หมอนหมอนเลยทุกคนหนูกัดเป็นฟุยเลยนะ ตูบตัวนี้นะ เป็น เวลา สองปีเต็มๆนะที่เขาเจ้าบ่ได้มาอาศัยอยู่ตัวนี้นะ มีซอกขีดนะเดี๋ยวสิเอาซอกขีดนี้ไปขีดให้มันงาม ป๊าดตัวนี่นะ ของคนบ่ได้อยู่สองปีทุกคนในตูบตัวนี้นะ นี่ มันเป็นตานอนวะทุกคนวะ มาฮอดบอนพักทุกคนเลยมีชาวบ้านผู้หนึ่งนะที่เพิ่นมาพักนี่นะ เห็นถงนะ ชาวบ้านผู้หนึ่งเพิ่นมาพักอยู่นี่นะทรงเพิ่น คือเฮาคบเพิ่นเมื่อมานี่ไปก้านป่าเพิ่นไปก้านป่าทุกคนเลยจักเพิ่นเอ็ดหยังกินไว้วะ อ๋อเพิ่นแกงเห็ดบดนะ แกงเห็ดบดใส่ปลากั้งโอ้ย ซิมก่อนนะ เพิ่นมาแกงเพิ่นมาเอ็ดกินอยู่นี่ทุกคนเพิ่นมาหากินนะ เพิ่นลงไปก้านป่าอยู่โห้ยพูเพิ่นเอิ้นบอกเมื่อกี้นี่ คือว่านะ ชาวบ้านนั่นชาวบ้านใต้นะ อืม มาฮอดกะดังไฟลุกแล้วทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้ก็สิไปเอาข้าวมา นึ่งนะ เอามาข้าวปลาไว้แล้วไปนะสินึ่งข้าวก่อนมัน อันกินไปหามันนี่ก็ได้เท่าบ้างทุกคนเลย โอ้เสียดายนะคันแม้นนั่น เฝ้ายิ่งบ้างเสียได้หลายทุกคนเลย นี่น้ำหมูเมยแต่น้ำนะมาผัดยังเห็นอยู่บ้างนะ เลยได้เท่าบ้างตัวหนึ่งทุกคนเลย บ้างกับบ้างสั้นใหญ่ทุกคนบ้างเมานะ เดี๋ยวเฮาสีเอ็ดเป็นลาบกินนะผักเฮากับครบนะนึ่งข้าวแล้วก่อนสิได้จี้ไว้ หน้าสิซุกแล้วข้าวก็ทุกคนเลยจังน้อยสิปรุงลงไว้นะเอ็ดกินได้ อืมข้าวสุกแล้วทุกคน เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเป็น อ้อบ้างทุกคนอ้อบ้างกินนะ อ้อก็คือลาบนี่แหละทุกคนเลย เสียที่แต่บ่มีพักอีตู้ทุกคนนะถ้ามีพักอีตู้นี่โอ้สุดยอดนะ ยามเลยทุกคนได้ใส่ผักอีตู้นี่หอมนะ ทีแรกข้อยก็มีเคยกินนะพอพอมี เอฟ ซี ผู้นึงนะเพิ่นเม้นมาว่าให้ซื้อใส่ผักอีตู้นะก็ มาเอ็ดกินเบิ่งแซ่บเลยทุกคนเลยหอม บางง่ายนี่ก็โอ้ สุดยอดโลดทุกคนความขมนี่นะ โอ้แซ่บแล้วทุกคนเลย ไปทุกคนพอแล้วนะมันพุ่งมันเตะแล้วไป อันนี้แหละอันอันที่คมๆนะทุกคนเลยโคนมันแหละ กับอันไส้มันนี่ โอ้โต กินได้อยู่บ่เด้เป็นแต่ขมก็เนาะ สบานขึ้นมานะขึ้นมาแต่ไปก้านป่านะจากได้มาทันทีหมดทุกคน เลยเก็บใส่ บาง บางตัวนี้แต่แต่อันนั้นไปมีเห่าอีกเลยนะ
เขาเป้เข้ายิ่งเดียวเป้เป้นะฮะแต่ลืม
อืม เห็น ไปตอนตอนแรกจะเห็นนั่นแหละ
กิน
บิดจังน้อยเจิดหันเจิดนี่ใช่มันเจิดจับโกกนั้นโกกนี้นะ ค้างโคอเอาทุกคน สบานเพิ่นไปการป่ากะ โอ้หลายเต็มเนาะ
เอออัดคลิปแล้วอันนี้นะ
นี่ <laughs> พอได้กิน อืม ออกบ้างเขาก็ อ่าก็แต่ละคมคักนะเสือ หน้าสีซุกแล้วทุกคนเลย โคบ้างอ้อบ้างกะ โอ้ สุดยอดนะผมก้อนมัน เออ ชาวบ้านเพิ่นมากัดป่า มื้ออื่นว่ามือนะจ๊ะนะ
อืม
อืม
วันนี้ขึ้นย่านที่เริ่มไปพอดีนะ
อืม
อืม
ย่านน่ะ คอยขึ้นนอนแถวป่ายพุ่งป่ายผู้เดียวพอ
อืม นอนกับนอนนอนอู้นี่ละ
อืมนอนอู้นี่แหละ
เออ
ยามฝนเนี่ยออกไปตั้งมาน้ำอันนี้ยามนี้เนี่ยบ่ได้
โอ้ ฝนตกก็พื้นโลก
อืม อืม พักเลยทุกคนเนี่ยพักกลับกระลายได้
เฮ็ดมันเบ้อตัว
มาโซนชาวบ้านเพิ่นกะเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นแกงเฮ็ดกินไปก้านป่า เอากินโคบ้างนะเอา มาลองดูทรงละขมอำลำคักเลย อืม
อันอันเขาเขากินซีซีโง่ดิบตามดิบเขาเฮ็ดอันนี้บ่
อืม อืมเอ้ยนี่นะเขาวะ
เออเยอะเยอะเยอะคนเวิร์กนะ
ฮะ อืม
โอ้ อ่า กินได้กินดีเด้อครับ
อืม อืม เด็กแตนเขาโทษ อืมขมคักกะลิ้น โอ้มีกลิ่นนะจ๊ะนะ
บ่
เอากินไหม
อืม
อืม อืม ผักติ้วก็จะอ่อนมันง่ามนะเอาตายขนาดเลย
เออเขาก็ว่ามันมันโตที่อยู่กับตาแล้วมันพวกที่ว่าไม่เด้
อืม ผักกลับกันทุกคนในย่ามนี้เนี่ย ยอดผักเริ่มป้งแล้วผักจากพวกนี้เนี่ย โซนชาวบ้านเพิ่นเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นว่า
แหม
มาการดูอยู่เจ้าก็การป่าน
ว่าปีนี้หักมากแค่นี้
เจ้าก็มันก็กึกแล้วแหละหมู
อืม
เขาได้นะก็ โดนโจ้ๆอยู่นะมันทาไปนอนนะ
อืม เขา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 แนะนำเชื่อไปใช่ เขานำเชื่อเลย
โดนกกบกค่อยพอนะ
มีแม่ไม่เขานำไปแต่ อย่างนี้โอนทีแม่ว่าได้ทางข้างมีแม่ว่า
อืม
มีแม่
หมูนั่นมันอยู่ท่านสามสี่หมูได้
อ๋อ
นั่นก็จังว่า คนละตูนะ
ใช่แล้วเหรอ อ๋อเขานำไปแต่พีดานดาน พอถึงในโอนเพื่อได้นำไปเชื่อดานหลังข้างแล้วก็
ตะป่นตะป่นตะป่นเห็นห้อยอยู่กกบกฮะแล้วมันขึ้นมากินมากระบก
ห้าม ตบ อืม
มันไปร้านหาห้อยเมื่อเช้าเลย
ห้าห้ามวัดวัดจันดาข้างในคำว่านันดา
วัดจันดา
อืมห้ามวัดจันดาแล้วก็
มีแม้นหนานะซุป
แล้วก็ไปเชื่อดานน้องยุ่งเข้าไปหายพวกน้องผู้
ฮะมาผู้หัว
อ๋อนะ มีมีแนะนำเขาไปใช่มีแนะนำบ่
อืม
เออ ขอชี้โมงแล้วจะจะได้พอนะแม่นบ่
เอา สี่โมงว่าสิบโมงนะเอาชิ้นหมูแล้วแล้วปั่นกันแล้วแล้ว
ที่ที่มองเว้นนะ
อืม
คนโตมา เนี่ยมาในเสื้อผ้ามันก็ต้องอักเนาะ
อัดคือกัน
อักแล้วขึ้นมามีอักนะ
อืมทุกคนเลย
อืม
กินนี้แล้วได้ป่ะนี่ คำใหญ่ๆเลย มันขมคักได้ อันอ้อใส่ อันนั้นพุ่งมันอะไรอันนั้นมันเด้ ซอยโผนมัน หักกลับไปเลอะเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ไปอาบน้ำหากามานะ เราก็สิได้พักผ่อนก่อนวันนี้กะ นี่ ทีแรกว่าสิได้นอนผู้เดียวได้วันนี้นะพัดอยู่ผัดเห็นชาวบ้าน เขามาหาก้านป่าทุกคนเลยเพิ่นก็มาก้านป่าก็ได้หลายเติบนะ เพิ่นก็มาพักอยู่นี่แต่พักน้ำเฮานี่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้นอนพื้นนะเพิ่นสิขึ้นไปนอนอยู่บ้านลับแลนะ แต่เฮาก็สินอนอยู่นี่ผู้เดียวเฮาเฮานะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเลย ไปหาฝึกเม่นผัดได้ยิงหมูทุกคนได้ยิงหมูใน เฮาคาดว่ามันบ่ตายทุกคนเลยเพราะว่ามันถือขามัน เฮายิงกระโสมหลังมันนะมันดอง มันยืวิดแล้วนะ เต้นแมบแมบแมบมาเฮาก็ยิงเลย ถือประมาณแถวขามันทุกคนเลยมีถืออื่นกระโสมมันก็ถืออันแถวทั้งหลุมมันพี่แรกทุกคน เอาโอเคคลิปนี้กับโบมีอย่างไรทุกคนขอขอบคุณใจทุกคนที่เข้ามาติดตามส้มเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพบพอได้ไหมทุกคน